สวัสดีมากครับกับสวัสดี FC ทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยและกันนะครับในส่วนของใครที่มี ID ที่ไม่ได้เล่นหรือว่าอยากขายเนี่ยสามารถทักเข้ามาที่เพจของเราได้นะครับซึ่งเรากางเองปลอดภัยแน่นอน 100% นะครับใครจะขายจะฝากได้หมดเลยนะครับทักเข้ามาที่เพจของยิ้ม Channel ได้เลยนะครับเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดเรามาดูกันในเพจละกันนะครับโอเควันนี้เรามาเริ่มในส่วนของ Player Week นะครับผมใครที่จะเปิดจะจัดนะครับในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาไล่เช็คไทม์ไลน์กันดูนะครับว่านักเตะแต่ละคนเนี่ยไปห้างหรือว่าไปอะไรต่างๆ หรือเปล่าในช่วงนี้เอาไม่ใช่ละนะครับ <laughs> ไม่ใช่ไทม์ไลน์โควิดนะครับผมวันนี้เดี๋ยวเรามาไล่เช็คนะครับในส่วนของค่าพลังนะครับผมของนักเตะที่จะเข้ามาในวันพฤหัสบดีนี้นะครับผมก็จะมีอยู่ด้วยกัน 11 คนดังนี้นะครับคนแรกก็จะเป็นในส่วนของคาซิเมโร่ครับจากเรอัลมาดริดนะครับตัวนี้เป็นกองกลางตัวรับนะครับตันเนี่ยอยู่ที่ 95 นะครับผมตัวนี้โหดๆเลยก็จะเป็นในส่วนของการตั้งรับนะครับไม่ว่าจะเป็น aggression ball winning นะครับ defending มาหมดเลยครับ 96 99 นะครับผมแล้วก็ค่าความแข็งแกร่งอยู่ที่ 95 ครับแล้วก็ความอึดเนี่ยอยู่ที่ 97 นะครับในส่วนของข้อด้อยก็จะเป็นในเรื่องของการเลี้ยงบอลนะครับไม่แนะนำแล้วก็เกมรุกก็พอได้นะครับสำหรับคาซิเมโร่แต่ถ้าจะเอาจริงๆเนี่ยคาซิเมโร่ก็เป็นนักเตะที่ครบเครื่องนะครับในเรื่องของการเข้าสกัดนะครับเก็บบอลได้หมดนะครับผมเข้าปะทะรับรองว่าตัวนี้ก็เป็นอีกหลายๆคนนะครับผมเป็น อีกหลายๆตัวนะครับ <laughs> ที่หลายๆคนใช้นะครับผมสำหรับคาซิเมโร่ครับ มาต่อกันที่กองหน้าอีกหนึ่งคนครับจากอินเตอร์มิลานครับก็คือเราตาโรมาติเนสนั่นเองนะครับผมเราตาโรมาด้วยค่าพลัง 91 ครับตันที่ 97 ครับตัวนี้ก็จะเด่นในส่วนของเกมรุกนะครับแล้วก็การจบสกอร์ 96 แล้วก็ 95 ครับเลี้ยงบอลก็ดีนะครับค่า Physicality ก็ดีนะครับ speed ค่าความแข็งแกร่งอะไรพวกนั้นก็ 90 up นะครับผมเล่นได้ 2 ตำแหน่งนะครับไม่ว่าจะเป็น SS และก็ CF นะครับสำหรับเราตาโรมาติเนสอาร์เจนตินาครับตัวนี้อยากได้มาบาซ่าซะเหลือเกินนะครับผมสำหรับเราตาโรมาติเนสนั่นเองครับทุกคนมาต่อกันที่นักเตะคนที่ 3 ครับก็จะเป็นในส่วนของรุยมูเรียวครับจากอาตาลันตาครับมูเรียวเนี่ยตันอยู่ที่ 94 ครับอันนี้ก็จะรวมๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงบอลครองบอลอะไรต่างๆนะครับก็จะเขียวๆประมาณนี้นะครับทุกคนค่าพลัง ก็อาจจะไม่ได้สูงมากนะครับสำหรับมูเรียวแต่ว่าก็จบสกอร์ได้คมนะครับ 91 แล้วก็เกมรุกอยู่ที่ 90 ครับสำหรับรุยมูเรียวมาต่อกันที่คนที่ 4 ครับคนที่ 4 ก็จะเป็นในส่วนของมิเรนโควิดครับจากราซิโอครับนักเตะตัวนี้ตันที่ 96 ครับยอมรับเลยว่ามิเรนโควิดเนี่ยยืนระยะมายาวมากนะครับที่เป็นบอลดำมาเนี่ยเรียกได้ว่าไม่ลงไปเลยนะครับผมตัวนี้ก็จะเด่นในส่วนของการ เลี้ยงบอลครองบอลนะครับผม 90 แล้วก็ 99 ครับค่าความแข็งแกร่งอยู่เนี่ยอยู่ที่ 97 ครับนอกนั้นก็ ปรับปลายนะครับไม่ว่าจะเป็นการบุกนะครับแต่ถ้าจะให้ดีก็เล่นเขาในเกมบุกเกมรุกนะครับสำหรับมีดมโควิดตัวนี้เนี่ยสุดมากๆนะครับเล่นได้ไม่ว่าจะเป็น AMF และก็ CMF นั่นเองนะครับกองกลางตัวรุกนั่นเองครับมาต่อกันที่นักเตะคนที่5ครับก็จะเป็นในส่วนของซานะครับผมเรอัลโซเซดาครับตัวนี้มากันด้วยค่าพลังเนี่ย88ครับตันที่97โอ้โหอายุน้อยมากครับ21ปีเท่านั้นเองแล้วก็ตันอย่างโหดครับโอ้โหตัวนี้เด่น ในเรื่องของการจบสกอร์นะครับการครองบอลอะไรต่างๆก็ดีนะครับยิงแรงเกมรุกเกมบุกดีมากครับ95 97 speed จัดมากๆ96นะครับเล่นได้ไม่ว่าจะเป็น หน้าเป้านะครับปีกและก็หน้าต่ำนะครับในส่วนของ ซานั่นเองนะครับผมโอเคมาต่อกันที่นักเตะคนที่6ครับก็จะเป็นในส่วนของจอร์แดนพิกฟอร์ดครับจากเอเวอร์ตันครับช่วงนี้โชว์ฟอร์มได้ฮอตมากๆนะครับสำหรับจอร์แดนพิกฟอร์ดครับตันที่92นะครับตัวนี้ก็ เด่นในส่วนของผู้รักษาประตูทั้งหมดเลยนะครับค่าพลังก็ตามนี้เลยครับ99 95 93 97นะครับผม ก็ถือว่าโหดกันเลยทีเดียวครับสำหรับจอร์แดนพิกฟอร์ดแต่ว่าอาจจะไม่ได้ตันที่แบบว่าเวอร์วังนะครับแต่ว่าก็เรื่องของการ ปัดป้องเนี่ยดีเยี่ยมแน่นอนนะครับสำหรับจอร์แดนพิกฟอร์ดครับอยากได้ตัวไหน ฝากคอมเมนต์ด้วยละกันนะจ๊ะโอเคมาต่อกันที่นักเตะคนที่7ครับคนที่7ก็จะเป็นในส่วนของมาติดนั่นเองนะครับผมมาติดก็มาด้วยค่าพลังเนี่ย86ครับตันที่92เช่นกันครับตัวนี้ก็จะเด่นในส่วนของ ball winning ครับผมโอ้โหเอาชนะเนี่ยสุดหยุดนะครับสุดยอดไม่ใช่สุดหยุดนะครับผมตัวนี้ตันอยู่ที่95นะครับสำหรับการเอาชนะนั่นเองนะครับผม ก็จะ ไม่ใช่กองกลางตัวรุกนะครับผมจะเป็นตั้งรับแทบทั้งหมดนะครับแต่ว่ามาติดเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีในส่วนของ ความเร็วนะครับหรือว่าจะเป็นการเข้าสกัดมากนักนะครับเน้นเป็นกลางตั้งรับนะครับเก็บกวาดอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าจะให้วิ่งเร็วๆก็คงไม่ได้นะครับอายุเข้าปาเข้าไปที่32แล้วนะครับสำหรับมาติดนั่นเองนะครับผมโอเคมาต่อกันที่นักเตะคนต่อไปครับก็จะเป็นในส่วนของนักเตะคนนี้ครับเซนเตอร์แบ็กนะครับในส่วนของมาริปานนะครับผมตัวนี้นักเตะจากโมนาโกนะครับทีมชาติชิลีครับตัวนี้ตันอยู่ที่93ครับก็จะเด่นในส่วนของการตั้งรับทั้งหมดนะครับ Heading Jump Defensive Awareness นะครับ Ball Winning Aggression มาหมดครับ92 93นะครับผมตัวนี้ก็จะเด่นๆมากๆนะครับในส่วนของ Physical Contact นะครับผมอยู่ที่98นั่นเองนะครับแข็งแกร่งมากๆครับสำหรับมาริปานนั่นเองนะครับโอเคก็รอจัดเราเปิดได้กันเลยนะครับใครที่อยากได้กองหลังคู่นี้ครับโอเคมาต่อกันที่นักเตะคนต่อไปครับก็จะเป็นในส่วนของเดรากูนั่นเองนะครับผม ตัวนี้เนี่ยมาด้วยค่าพลัง 86 ครับตันที่ 93 นะครับสำหรับเดรากูนั่นเองนะครับผมตัวนี้ เล่นเป็นตำแหน่ง AMF นะครับผมกลางรุกนั่นเองนะครับก็จะเด่นในส่วนของการเลี้ยงบอลนะครับ Physicality ก็ดีนะครับ Speed เหนื่อยยากนะครับแล้วก็เกมบุกเกมรุกก็พอใช้ได้นะครับยิงแรงก็ถือว่าดีครับบอลสั้นบอลยาวดีมากนะครับตัวนี้อยู่ที่90แล้วก็87นั่นเองนะครับสำหรับดิรากรูนั่นเองนะครับผมโอเคมาต่อกันที่นักเตะคนที่10ครับก็จะเป็นในส่วนของคนนี้เลยครับก็จะเป็นเบรเมอร์นั่นเองนะครับผมเบรเมอร์ก็มาได้ค่าพลังเนี่ย85ครับตันที่93นะครับสำหรับเซนเตอร์แบ็กคนนี้อายุ23ปีนะครับผมอันนี้ก็จะเด่นในส่วนของการเข้าปะทะแทบทั้งหมดนะครับแล้วก็ Physicality ก็เด่นมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็น speed Physical Contact นะครับ Stamina สุดมากครับยิงแรงก็ดีนะครับอยู่ที่85แต่ไม่ดีในส่วนของการเลี้ยงบอลเปิดบอลอะไรแบบนี้นะครับก็พอใช้ได้ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับสำหรับเบมเมอร์นั่นเองนะครับผมโอเคมาจบกันที่นักเตะคนสุดท้ายครับก็จะเป็นในส่วนของคนนี้เลยครับนี่คนนี้ก็จะเป็นในส่วนของ แบรชุบนั่นเองนะครับผมตัวนี้มาได้ค่าพลังเนี่ย84นะครับเป็นบอล ทองนั่นเองครับแต่ว่าตันที่92กันเลยทีเดียวครับสำหรับ แบรชุบนั่นเองนะครับผมตัวนี้ จะเด่นในส่วนของการตั้งรับนะครับเพราะว่าเขาเป็นกองหลังนะครับจากอาแจกอัมสเตอร์ดัมนะครับผมตัวนี้ก็จะเด่นในส่วนของ physicality นะครับตัวนี้ก็จะมีPhysical contact นะครับค่าความแข็งแกร่งนะครับอึดก็ดีนะครับ92 แล้วก็ 89 นั่นเองนะครับบอลสั้นบอลยาวดีมากครับกองหลังตัวนี้น่าจัดนะครับอายุเพียงแค่ 21 ปีนะครับผมเปิดบอลโยนบอลแม่นมากๆนะครับ88 แล้วก็ 92 นั่นเองนะครับยิงแรงก็อยู่ที่ 94 โอ้โหเรียกได้ว่าพัฒนาต่อได้ยาวๆเลยนะครับสำหรับแบรชุกนั่นเองนะครับผมโอ้โหสุดๆครับและนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลครับของ Player of the Week ที่จะมาในวันพฤหัสบดีในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาทุกๆคนไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับยังไงอยากได้ตัวไหนคอมเมนต์ไว้นะครับจะเปิดไม่เปิดก็บอกกันด้วยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลา FC ไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับยังไงมาเจอกันใหม่ครับใครที่อยากฝากขายดีอย่าลืมทักไปนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม